สวัสดีครับพบกับ O jo ชาแนล กันอีกแล้วครับวันจันทร์นะครับผมวันนี้ O jo ชาแนล มาทำขนมไทยๆเรียกว่า ทำง่ายสะดวกสบายแล้วก็ใช้เงินไม่มากมายครับในการทำประหยัดนะครับและยังอิ่มอร่อย ได้สุขภาพเรียกว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยขนมชนิดนี้นั่นคือแกงบวดฟักทองครับผมบวดหรือเรียกง่ายๆว่าบวดฟักทองนะ ขั้นตอนการทำไงเป็นยังไงโปรดติดตามชมนะครับเดี๋ยว O jo ชาแนล จะพาไปทำครับไปทำกันเลยเพื่อไม่การเสียเวลานะครับผมเรามาดูส่วนประกอบของ บวดฟักทองกันเลยนะครับผมอันดับแรกประกอบด้วยฟักทอง ใบเตยอบแห้ง น้ำตาลปริ๊บ น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวนะครับผมแล้วก็ตามด้วยกะทินะครับผมกะทิสำเร็จรูปนะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับผม เมนูขนมหวานไทยๆง่ายๆครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยครับผม อันดับแรกนะครับผมเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะ ครับผมนี่ เราจะทำหางกะทินะ พอน้ำเริ่มเดือดเล็กน้อยแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะครับผมเราจะทำหางกะทิก่อนนะ จากนั้นเลยครับผมตามด้วยน้ำตาลปี๊บเลย ติดอย่างดีเลยทุกคน เราต้องใช้อย่างนี้ คุ้มค่านะ เพราะว่า อย่างก็ต้องเสียตังค์ซื้อมาเนาะ จากนั้นตามด้วยใบเตยอบแห้งลงไปครับเพื่อเพิ่มความกลิ่นหอมรสของความอร่อยนะคะ จากนั้นก็ตามเกลือเล็กน้อยนะครับใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วเคี่ยวให้นี่นะ จากนั้นเราก็ทำการ เติมฟักทองลงไปเลยครับผม ที่จริงเราจะแช่น้ำปูนก่อนนะแต่ว่าเราไม่มีน้ำปูนก็ไม่ต้องใส่นะครับผม เราจะใส่ฟักทองลงไป นี่ครับผม แล้วทำการปิดฝานะครับ จากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไปนะครับผม แล้วก็ตามด้วยกะทิลงไปเลยครับนี่ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะ นี่ครับผม เราก็จะได้ บวดฟักทองอย่างสวยงามครับสีเหลืองสวยน่ารับประทานนะครับผมนี่ เดี๋ยวรอให้ กะทิ สุกนิดนึงนะครับผม ครับผมแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ขนมบวดฟักทองของเราครับน่ารับประทานใช่ไหมครับ by O jo Channel ครับเมนูนี้ขนมทำ ง่ายๆนะเมนูขนมไทยๆ นี่ครับแกงบวดฟักทอง ขนมหวานไทยๆที่รสชาติอร่อย ง่ายและดีต่อสุขภาพเลยนะ วันนี้ O jo Channel มาทำ ขนมบวดฟักทองที่แสนอร่อยและน่ารับประทานทำง่ายๆสะดวกสบายใครๆก็ทำได้ครับผมวิธีการทำไม่ยุ่งยากนะ O jo Channel ได้บอกอย่างละเอียดไว้ในการ ทำในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียกว่า ทำได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองชิมกันเลยนะครับผม อร่อยมากครับทุกคนเข้มข้น มันมากเลยฟักทองลูกนี้ ได้รสชาติ ของฟักทองกะทิน้ำตาลแล้วยังหอมอ่อนๆของใบเตยด้วยนะครับผมนี่ สุดยอดเลย เป็นไงบ้างครับ หวังว่าทุกคนคงถูกใจนะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O jo ชาแนล ทำคลิป ทำอาหารดีๆต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย